สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการสร้างแบบผ้าถุงป้ายเปิดตลอดแบบนี้นะคะ เราจะสร้างแบบแค่สะโพกค่ะ เพื่อวางตัดได้ง่ายๆนะคะสำหรับผ้าถุงที่ใครที่ไม่อยากตัดผ้านะคะ วิธีนี้เหมาะมากๆเลย เราก็จะใช้ผ้าของเราเนี่ยรีดกาวมาให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็วัดชายมาค่ะ วัดชายความยาวตามที่เราต้องการจากชายขึ้นมานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้แพทเทิร์นที่เราสร้างเนี่ยนะคะ วางไปตามเส้นเอวที่เราขีดไว้เนี่ยค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ยาวอยู่ที่ 32 ครึ่งนะคะ ยาว 32 ครึ่งนะ แล้วก็เราก็เอาเส้น 32 ครึ่งขีดยาวไปเลยค่ะ เราก็ใช้แพทเทิร์นเส้นบนสุดเนี่ยวางนะคะ วางไปค่ะ วางแบบนี้นะคะ นี่ ส่วนตรงเนี้ยถ้าเกิดเราวางไปแถบนู้นน่ะ แล้วทีเนี้ยผ้าไม่พอหรือผ้าเหลือเราสามารถจากเส้นเนี้ยเราสามารถที่จะวัดเข้าออกเพิ่มได้ค่ะ จากแพทเทิร์นที่ทุกคนสั่งซื้อไปนะคะ แต่งานตัวนี้ตัดเย็บที่ร้านนะคะ ก็เดี๋ยวมีคลิปสอนวิธีการเย็บค่ะ ทีนี้จะอธิบายว่าสำหรับเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราก็จะวางแบบนี้นะคะ เราก็กัดเข็มหมุดยาวไปเลย หลังจากนั้นเราก็วางคาร์บอนกิ้งข้างล่างค่ะ เพราะว่าด้านกาวที่เรารีดไปแล้วนั่นเองนะคะสำหรับใครไซส์อะไรก็ทำตามแบบนี้ได้เลยนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนตำแหน่งเอวของเอวเท่านั้นเองค่ะนะคะ ก็หาเอวไม่เหมือนกัน ไซส์ที่เราจะทำตัวนี้ก็คือเอว34นะคะ อยากรู้ว่าขั้นตอนการสร้างเป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า วิธีการสร้างแบบผ้าถุงกันนะคะ ก็เป็นผ้าถุงที่สร้างแบบแค่สะโพกค่ะ โดยที่จะวางตัดผ้า3ชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวมีคลิปสอนนะคะ ทางวิธีวางผ้าตัดเลยค่ะ ผ้า3ชิ้นนี้นะคะ นี่ อันนี้เราจะสร้างแบบแค่สะโพก แต่ถ้าทำตัวเดียวเราสามารถที่จะขีดเป็นผ้าได้นะคะ แต่ถ้าทำแพทเทิร์นแล้วเราจะวางตัดกี่ตัวก็ง่ายสะดวกค่ะ เพราะฉะนั้นผ้าถุงที่เราจะทำกันนี่ก็คือไซส์นี้เลยค่ะ เป็นไซส์ L 34 สะโพก 41 ค่ะนะคะ แล้วก็เป็นแบบขวาทับซ้ายนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ไซส์นี้นะคำว่าสร้างแบบแค่สะโพกก็หมายถึงเราจะตัดกระดาษนะคะ ทุกคน ตัดกระดาษแบบนี้ค่ะ ยาวๆแบบนี้คือจะอยู่ที่ความกว้างตรงนี้อยู่ที่ 8 นิ้วเท่าสะโพกหรือ 20 เซนตัวเลขเดียวกันนะคะ 20 เซนหรือ 8 นิ้วนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเราจะตัดผ้าอยู่ที่ประมาณที่ขายทั่วไปคือประมาณ 2 หลาหรือประมาณ1.80 เมตรค่ะนะคะ1.80 เมตรครึ่งหนึ่งก็เลยเนี่ยครึ่งหนึ่งคือพับ 90 อยู่ตรงนี้นะคะ 90 อยู่ตรงนี้ นี่พับแล้วก็ตัดต่อกระดาษไว้แล้วก็พับตรงนี้แบ่งครึ่งเป็น 90 ไว้ตรงนี้นะคะ ทีนี้เหลือเศษตรงนี้เหลือเราไม่เอาเพราะว่าเราจะเอาอยู่ที่ประมาณ1.80 เมตรค่ะ 2 หลานะคะ เราก็ตัดทิ้งไปค่ะตรงนี้นะ กระดาษที่เราเผื่อเหลือไปเนี่ย เพราะว่าเราแปะเหลือไปนะคะ แล้วก็ตัดไป ประมาณ70นิ้วอะถ้าเป็นหลักนิ้วนะคะ 1.80 เมตรหรือ70นิ้วนะความกว้างเนี่ยนะคะ ตรงนี้เมื่อเราได้แล้วเราจะมาทำกันค่ะคำว่าป้ายเปิดตลอดก็หมายถึงผ้าถุงชิ้นนั้นเขาจะไม่มีตะเข็บไม่มีการเย็บติดเลยค่ะคือจะเป็นผืนเดียวกันนะคะนุ่งเกี่ยวตะของ่ายๆเลยเขาบอกว่าขวาทับซ้าย ขวาทับซ้ายก็หมายถึงด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นพับค่ะนะคะเนี่ยด้านขวามือเราจะพับแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มต้นจากฝั่งนี้ เริ่มต้นจากฝั่งนี้นี่เริ่มต้นเราทำเราเริ่มต้นจากฝั่งนี้แต่ทีเนี้ยเราจะเห็นว่าตรงชิ้นข้างล่างเนี่ยเป็นชิ้นที่เราจะเกยเข้าไปข้างในเราก็ต้องมาคำนวณก่อนค่ะว่า เอวตัวนี้ครึ่งของเอว34ก็คือ17นะคะ17ทีเนี้ยเราจะมีเกล็ดอยู่ข้างในเนี่ยประมาณ3เกล็ดก็คือบวกเกล็ดละ1นิ้วก็คือ3นิ้ว3นิ้วก็จะเอาที่เขายื่นเข้าไปข้างในอีกประมาณ3นิ้วนะคะก็เท่ากับ23นิ้วค่ะเราวัดเผื่อมาเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ3นิ้วค่ะ เราวัดมานะคะจากฝั่งนี้เข้ามาค่ะ23นิ้วค่ะ23นิ้วคำนวณคร่าวๆมาก่อนเนี่ยอันนี้จะเป็นป้ายที่เราอยู่ข้างในค่ะทุกคนนะ นี่นะ ขีดไว้23นิ้วคือชิ้นนี้นะคะวัดจากนี่เอาพูดง่ายๆถ้าเป็นขวาทับซ้ายเราเริ่มต้นจากซ้ายมือวัดเข้ามานะคะก็จะได้เป็นเส้นนี้ เป็นเส้นที่จะเป็นเกล็ด นะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็วัดไปค่ะ วัดทำเกล็ดได้เลยค่ะเกล็ดยาว2นิ้วเกล็ดใหญ่2นิ้วก็คือวัดออกไปแบ่งครึ่ง1นิ้วแบบนี้ตรงนี้แล้วก็ขีดยาวลงไปถึงสะโพกเลยค่ะ นี่เราจะเริ่มจากชิ้นหลังขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะเราได้เกล็ดข้างแล้วนะพอได้เกล็ดข้างเราก็วัดลงมาเราจะมีเกล็ดตรงนี้นะคะ มีเกล็ดตรงนี้นะคะเราวัดมาเราเห็นว่าเอว17นิ้วเนี่ย เอว17นิ้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการมีเกล็ด2เกล็ดก็คือเกล็ดละ1นิ้วก็เท่ากับเป็น17บวก2นิ้วก็คือเป็น19จากตะเข็บข้างที่เราวัดตรงนี้นะคะวัดเข้ามา19นิ้วค่ะ19นิ้วได้จุดนี้นะคะ ได้จุดนี้นะหลังจากนั้นเราก็วัดแบ่งครึ่งค่ะวัดหาตำแหน่งของเอวนะคะ วัดแบ่งครึ่งได้จุดนี้นะ นี่ค่ะทีนี้เราก็แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะหาตำแหน่งเกล็ด แบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ นี่วัดแบบนี้แบบนี้ก็วัดเหมือนกันวัดอีกช่วงหนึ่ง นี่ค่ะ นี่เราได้เกล็ดตรงนี้แล้วค่ะ นี่นะ เดี๋ยวอ้อยจะวาดให้ทุกคนดูนะเพื่อจะเข้าใจขึ้นเนาะ เดี๋ยวนะ อ้อยจะวาดเกล็ดให้ดูนะ เราจะเห็นว่าเราคือเป็นการสร้าง แบบเป็นหน้าหลังนะคะ อันนี้นะ เราจะเห็นว่าตัวนี้เขาจะเป็นขอบนอกตัวนะคะทุกคนขอบนอกตัวแล้วก็วัดขอบไปทีนี้เราจะเห็นว่ามีเกล็ดแบบนี้เราจะมีเกล็ดแบบนี้นะคะทุกคน ทีนี้เขาเป็นขวาทับซ้ายนะมันก็จะเป็นอย่างนี้เราจะเห็นว่าเกล็ดตรงนี้ก็คืออันนี้ชิ้นหลังนะคะ อันนี้หลังนะอันนี้หน้าที่เราทำอยู่เนี่ยคือชิ้นนี้ค่ะชิ้นหลังนะคะเนี่ยที่เราทำตรงเนี้ยเขาเรียกก็เป็นชิ้นหลังที่เราจะมีเกล็ดตรงเนี้ย2เกล็ดอะนะคะเราจะเห็นว่าการแบ่งครึ่งก็คือตรงแบ่งตรงนี้เนี่ยแบ่งตรงนี้ก่อนแล้วก็ถึงว่าแบ่งหาจังหวะตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งก็จะได้เกล็ดแบบนี้นะคะนี่เกล็ดของเราก็จะใหญ่แบบนี้ค่ะยาว5นิ้วครึ่งเกล็ดใหญ่1นิ้วก็วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว แล้วก็ขีดเรียวไปที่ ปลายเกล็ด ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ นะคะ5นิ้วครึ่งยาว5นิ้วครึ่งนะ แล้วก็เกล็ดใหญ่1นิ้ววัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว เนี่ยเราได้ชิ้นหลังแล้วค่ะตรงนี้นะคะอันนี้ได้หลังแล้วนะ ทีนี้พอได้หลังปุ๊บ เราก็จะมีการก๊อปไปข้างหน้านะคะทุกคนเราจะเห็นว่าจากจุดเนี้ยที่เราจะทำตรงนี้เนี่ยวัดตรงเนี้ยเราได้เกล็ดหนึ่งข้างแล้วนะตรงนี้เราได้เกล็ดหนึ่งข้างนะคะทีนี้ว่าจะเขียนคำว่าเกล็ดข้างนะตรงนี้นะ เราได้เกล็ดหนึ่งข้างแล้วแล้วตรงนี้เราได้ข้างหลังแล้วนะคะเดี๋ยว กลับก่อนนะหลังตรงนี้หลังนะคะเราได้เกล็ดหลังมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยคือชิ้นหลังนะคะ นี่นะเรามาได้แล้วทุกคนเดี๋ยวทวนอีกครั้งนะคะสำหรับมือใหม่นะก็คือพูดง่ายๆว่าจากเกล็ดข้างตรงเนี้ยเอวเราเท่าไหร่แบ่ง หาร2เอวเราเท่าไหร่แบ่งครึ่งเอวตัวเนี้ย34นะคะ34หาร2เท่ากับเหลือ17นิ้วเราจะใช้ตัวเลข17นิ้วนี้แต่ทีเนี้ยเรามีเกล็ดตรงเนี้ยคือเกล็ดละ1นิ้วก็เท่ากับว่า2เกล็ดก็คือ2นิ้วก็เลยต้องเป็น19บวก2เท่ากับ19นะคะ บวก2เท่ากับ19ทีนี้เราก็จะได้จุดเนี้ยค่ะเนี่ยตรงเนี้ย19ทีนี้เราจะเห็นว่าเรามีเกล็ดแล้วเนี่ยตรงเนี้ยคือเขาจะเป็นเกล็ดอยู่2เกล็ดตรงเนี้ยค่ะเราได้1เกล็ดแล้วเราต้องมาทำอีกเกล็ดหนึ่งก็คือจากตรงเนี้ยที่เราวัดมา19เนี่ยเราวัดยื่นออกมาอีกเกล็ดใหญ่2นิ้ว นะคะ แล้วก็วัดยื่นมานี่แบบนี้ ทำเกล็ดอีกหนึ่งเกล็ดค่ะ แบบนี้นะคะอันนี้เป็นเกล็ดข้างได้ครบแล้วนะคะ เกล็ดข้างได้ครบแล้วนะเราได้เกล็ดสองข้างแล้วนะทีนี้เราจะเห็นว่าช่วงเนี้ยเราจะต้องมาทำเป็นชิ้นหน้าค่ะตรงนี้เราจะมาทำชิ้นหน้าชิ้นที่เป็นป้ายตรงนี้แหละนะคะทีนี้เราก็ไม่ต้องเสียเวลามากเราใช้โดยการพับเก็บตรงนี้ค่ะเนี่ยพับตรงกึ่งกลางของเกล็ดเนี้ยที่เราขีดมาอันหลังเนี้ย ก๊อปลงไปได้เลยค่ะ ก๊อปลงไปได้เลยเราจะได้ไม่ต้องมาขีดนะคะ นี่ค่ะพับแบ่งครึ่งนะ หลังจากนั้นเราก็ก๊อปลงไปค่ะเนี่ยก๊อปลงไปได้เลยค่ะ เห็นทับไปนิดนึงนะคะเราก๊อปเกล็ดลงไปได้เลยจ้า นี่เกล็ดของเนี้ยนะจากชิ้นหลังแล้วให้ไปเป็นชิ้นหน้าก๊อป3เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเราได้มาแล้วนะเราก็กลับหงายขึ้นมา หงายขึ้นมาเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะที่เราก๊อปออกมาก็คือจุดนี้2อันเนี่ย นี่นะคะ นี่ค่ะเราก๊อปสองอันนี้นะเราก็ก๊อปตรงนี้ไปนิดหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นเส้นพับป้ายค่ะนะคะเราก๊อปลงไปเนี่ยจากเก็บตรงนี้นะก๊อปลงไปนะเราจะได้เส้นนี้ค่ะเมื่อเราพลิกขึ้นมาเราจะได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้เส้นพับป้ายแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะนี่ตรงนี้จะเป็นชิ้นที่เราจะเหลือผ้า ที่ว่าจะเหลือมากน้อยก็คือตรงนี้แหละค่ะจากผ้าที่เราคำนวณไว้ประมาณ2หลา1 เมตร 80อะนะคะเนี่ยตรงนี้จะเป็นชิ้นที่เราจะพับแบบนี้ นะคะถ้าผ้าเหลือหรือผ้าไม่พอเราสามารถพับได้ตรงนี้เพราะเขาเป็นสาบข้างหน้านั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวเอามาอธิบายตรงนี้นะ ก็ขีดเกล็ดที่เราก๊อปออกมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเคยดูคลิปอ้อยนะบอกว่าไม่กลับไปกลับมาได้ไหมบอกไม่ได้ดิ ถ้าเราจะทำแบบนี้ก็คืออย่างนี้ได้ถ้าใครจะไม่อยากทำก็อีกวิธีหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ หลังจากที่เราขีด มาออกแล้วใช่ไหมเราก็วัดทีละช่วงจากช่วงนี้เท่าไหร่เราก็ทำเท่ากันจากช่วงนี้เท่าไหร่เราก็ทำเท่ากันแต่ก่อนอ้อยก็สอนแบบนั้นแหละแต่มาตอนหลังเนี่ยพอเราทำไปเรารู้สึกว่าอยากทำให้เร็วขึ้นนะคะก็ทุกคนก็สามารถทำตามได้นะคะลองดูนะจากชิ้นหลังก็ต้องมาเป็นชิ้นหน้าแล้วค่ะตรงนี้นะคะชิ้นหน้านะ เดี๋ยวกลับก่อนนะมันต้องกลับป่ะดิ นี่หน้านะคะอันนี้หน้านะ เนี่ยจ้ะได้แล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เสร็จแล้วนะเนี่ยทีนี้มันจะเหลือการเก็บเอวค่ะทุกคนเนี่ยตรงนี้นะคะจะเป็นการเก็บเขาเรียกว่าการเก็บเวลาเราวางแพทเทิร์นเราวางเส้นบนได้แต่เวลาเรากิ้งเราจะกิ้งเส้นล่างเพื่อให้เส้นเอวของเราไม่แข็งทื่อเกินไปนะคะเราก็จะต้องมาวาดเก็บเอวค่ะนะคะก็จากตรงนี้เราแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งอ่ะได้8 นิ้วครึ่งก็เท่ากับ4 นิ้ว1กระเบียด ได้จุดนี้เราเก็บตรงนี้ลง1 เซนค่ะเนี่ยแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะพับเก็บค่ะเนี่ยพับแบบนี้เลยก็ได้ทีเดียวเลยก็ได้นะ เนี่ยค่ะเราจะได้ก๊อปลงไปที่ชิ้นล่างได้เลย เมื่อกี้เราจะขีดข้างล่างก็ได้นะ เนี่ยค่ะเราพับแบบนี้นะหลังจากนั้นเราก็พับแบบนี้ค่ะ นี่นะ แล้วเราก็ขีดแต่งเอวค่ะ โดยให้ผ่าน1 เซนโดยที่ข้างอยู่ที่เดิมนะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็พับเนี่ยค่ะ นี่นะคะทีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นเก็บเอวค่ะตรงนี้เราก็ก๊อปลงไปที่ชิ้นล่างอีกทีนึง จากหน้าก็ไปเป็นหลังแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> งงไหมทุกคนเอ้ยเดี๋ยววันหลังจะเอาแบบใหม่นะ มันมีได้หลายอย่างนะ เนี่ยขีดไปขีดไป เอ้ยก็พยายามจะสอนให้เข้าใจนะเนี่ย แต่บางครั้งมันก็เนาะ เนี่ยจ้ะโอ้ยเลอะเทอะเลยเนี่ย ทีนี้มาดูกันใหม่มาดูกันใหม่ เราเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าตรงนี้คือเส้นพับป้ายของเราคำว่าป้ายเปิดตลอดตรงนี้จะเป็นเส้นกำหนด ว่าผ้าเหลือมากน้อยก็เป็นตัวนี้แหละนะคะ นี่เป็นแบบนี้เอายาวมาแบบนี้เราจะเห็นว่าเขาก็จะมาเกยอยู่แบบนี้ค่ะ นี่เขาก็จะมาเกยอยู่ตรงนี้เลยตรงข้างเกล็ดที่เรานี่ไว้หลังจากที่เราเย็บเกล็ดแล้วเขาก็จะมาเกยอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนทีนี้เราจะเห็นว่าชิ้นด้านในของเราเนี่ยคือข้างนอกเขามีเกล็ดใช่ไหมเราต้องมีข้างในด้วยค่ะโดยข้างในเนี่ยเราคำนวณคร่าวๆเอาสักประมาณ3 เกล็ด3 เกล็ดนะคะ เราก็วัดไป3 เกล็ดเอาเกล็ดเท่าไหร่ดีเอาเกล็ดยาวเท่าไหร่ดี5 นิ้วนะ5 นิ้วอ่ะเกล็ดใหญ่1 นิ้วอ่ะวัดออกไป5 นิ้ว เกล็ดใหญ่1 นิ้วแบบนี้5 นิ้ว เกล็ดใหญ่1 นิ้วแบบนี้ค่ะอ่ะเราก็วัดได้แบบนี้ได้ค่ะ จะชิดเกินไปไหม อ้อยว่าชิดเกินไป เอานี่ดีกว่าเอาสักประมาณ4 นิ้วพอนะคะ4 นิ้ว เยอะไปเนี่ยคำนวณคร่าวๆเอาคือเราจะไม่ให้เกล็ดสุดท้ายมาอยู่ชิดนี่เกินไปนะคะเพราะว่าตรงนี้เผื่อผ้าไม่พอเราจะได้ไม่ต้องขยับเกล็ดนะคะทีนี้เราเอาใหม่นะเอาสัก4 นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ4 นิ้วครึ่งนะใหญ่1 นิ้วเราก็เอาจริงแล้วทีเนี้ยเป็นเส้นจริงแล้ว4 นิ้วครึ่งเกล็ดยาว5 นิ้วครึ่ง ได้1 เกล็ดแล้วนะที่เราบวกไว้3 นิ้วเราก็ทำสัก3 เกล็ดนะคะ4 นิ้วครึ่งก็วัดถัดออกมาเกล็ดใหญ่1 นิ้วก็วัดถัดออกไปแบบนี้แล้วก็แบ่งครึ่งแบบนี้ก็จะได้มาเป็นจุดนี้5 นิ้วครึ่ง นี่จ้ะทีนี้ก็วัดถัดออกมา4 นิ้วครึ่งตรงนี้ไม่แน่นอนนะทุกคนดูความเหมาะสมนะผ้าเหลือมากน้อยนะ นี่จ้ะเสร็จแล้วค่ะตรงนี้นะทีนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้ของเราเขาจะอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่ให้ชายห้อยแลบเราจะเก็บลงเยอะมากกว่าเอาเก็บสักประมาณ 2 3 กระเบียดนะคะหรือ2 เซนก็ได้นะตรงนี้นะ หรือเราจะเก็บลงสักประมาณ5 ขีดนะคะ ครึ่งนิ้วอ่ะครึ่งเกินครึ่งนิ้วมาขีดหนึ่งอ่ะนะคะนี่แบบนี้นะหรือประมาณเซนครึ่งก็ได้ค่ะ นะคะเราก็พับเก็บแบบนี้ค่ะทุกคน พับเก็บแบบนี้เราก็ขีดจากตรงนี้ที่เราลงประมาณเนี่ยประมาณเซนครึ่งตรงนี้หรือประมาณ58อ่ะ5 ขีดอ่ะนะคะเราขีดไล่ลงมาเนี่ยโดยที่มาหาอยู่ที่ตรงข้างเอวนี่เพราะว่าข้างเอวเนี่ยต้องอยู่เส้นเดิมนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อยู่ด้านในเราก็ขีดมาค่ะ สักประมาณ2 เซนหรือเซนครึ่งก็ได้นะคะแต่นี้เอาแค่เซนครึ่งละกัน เซนครึ่งหรือ2 เซนได้นะลงตรงเนี้ย เอาตัวนี้เอาเซนครึ่งพอ นี่ค่ะขีดมาค่ะ นะคะเราก็ขีดแต่งมาอย่างเงี้ยแหละทุกคนนะ เพื่อให้เขาไม่ห้อยแลบข้างในเนาะตรงเพราะว่าเขาพับอยู่ข้างในไงนะคะ แล้วขีดไป โดยที่ตรงนี้อยู่ที่เดิมนะตรงข้างเอวของชิ้นเนี้ย เราก็เอาอยู่ที่เดิมแบบนี้ค่ะเนี่ยเวลาเรากิ้งเราก็กิ้งเส้นนี้ค่ะ นะกิ้งเส้นเก็บเอว เก็บเอวล่าง เก็บเอวล่างเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นชิ้นด้านในนะเนี่ยก็คือเป็นอันเสร็จแล้วค่ะเนี่ยตรงนี้นะสำหรับแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ นี่ ทีนี้เวลาเราวางแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปสอนคลิปหน้านะคะว่าอันนี้อธิบายคร่าวๆสำหรับใครที่อยากทำตามและไม่ต้องรอเพราะว่าอ้อยเคยมีสอนไปแล้วบ้างแล้วก็คือเราวัดความยาวผ้าถุงมาสมมุติว่าวัดความยาวอยู่ที่35เส้นนี้นะ เราก็เอาเส้น35วางตรงนี้เลยค่ะขีดชอล์กไว้ที่ตัวผ้าที่อัดกาวแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็วางไปแล้วก็กัดเนี่ย ผ้าจะต้องหงายด้านถูกขึ้นมานะ หลังจากนั้นเราก็กัดเข็มหมุดแล้วเราก็กิ้งทุกเกล็ดลงไปเลยค่ะแล้วก็กิ้งเวลาเรากิ้งเส้นเอวเรากิ้งเส้นนี้นะคะเส้นชอล์กที่เราขีดเป็นเส้นวางแพทเทิร์นไม่ต้องสนใจนะเราจะต้องกิ้งเส้นเนี้ยเส้นล่างเนี่ยที่เรากิ้งลงไปเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นเก็บเอวค่ะก็เป็นอันเสร็จค่ะหลังจากนั้นใครจะทำแบบหลบขอบหรือต่อหรือว่าจะต่อขอบอะไรก็ได้หรือว่าจะทำขอบต่างหากก็ได้นะคะถ้าหลบขอบก็หมายเนี่ยหลบขอบแล้วก็อยากใช้เกล็ดในเย็บเสร็จแล้วแล้วก็มีผ้าหลบขอบพับเย็บไปได้เลยถ้าใครมีขอบต่างหากเราก็เอาขอบต่างหากใส่กาว1 นิ้วแล้วก็มาใส่สูงขึ้นไปจากเอวเดิมเนี่ยขึ้นไปได้เลยค่ะนะคะก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมีคลิปสอนนะวิธีการวางผ้าวิธีขั้นตอนตัดเย็บค่ะก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะค่ะก็รอติดตามรับชมวิธีการวางผ้าพร้อมวิธีตัดเย็บในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะหวังว่าคลิปนี้ค่ะก็ติดตามชมได้ในคลิปหน้านะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้ในการสร้างแพทเทิร์นแบบง่ายๆทุกคนดูแล้วคงจะเข้าใจนะคะไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักถามใต้คลิปได้นะคะสำหรับใครที่อยากถามแบบเนี่ยมีคลิปลงทางเพจก็ชื่อช่องเดียวกันนะคะวาสนาสอนตัดสอนเย็บนะทั้งทาง YouTube และทางเพจชื่อเดียวกันค่ะวาสนาสอนตัดสอนเย็บ ค่ะก็สนใจก็เข้ามาดูงานเบื้องหลังได้นะคะของทางเพจหรือว่าจะทักถามใต้คลิปที่ดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ค่ะก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะติดตามรับชมในคลิปหน้าค่ะเป็นขั้นตอนของการวางผ้าตัดเย็บ ผ้าถุงนะคะนี่ถ้าอ้อยมีเวลาอ้อยจะลงให้ดูทั้ง3ตัวนะเพราะว่าตัดเย็บเองที่ร้านเลยค่ะก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ